สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับไลฟ์สด เครื่องจักรมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ เช่นเคย นะครับก่อนไลฟ์ทุกครั้งก็จะมาบอกสถานที่เช็คอินก่อน location นะครับโรงงานอยู่ที่ไหนโกดังอยู่ที่ไหนซาโจแมชชีนารี ซอยแสงฟ้า ถนนเทพารักษ์บางเสาธงสมุทรปราการครับ นี่ครับหน้าโกดัง โอ้โหวันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยดู สีครามเลยท้องฟ้าสวยสวย รอบๆโกดังครับมุฟกล้องให้ดูนี่ นะครับนู่นครับปากซอย ถนนเทพารักษ์ปากซอย มีเซเว่นมีซีเจ อยู่ระหว่างเมืองใหม่บางพลีกับบางบ่อครับอยู่ประมาณกึ่งกลางอ่ะ ตามมาเลยครับพี่น้องช่างมาดูสิ จัดสินค้าโปรโมชั่นมีอะไรบ้าง ลองมาดูกันลองมาดูกัน โอ้โหราคา นี่มันราคาเศษเหล็กชัดๆจะถูกไปถึงไหนเนี่ย จะถูกไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวไปตัวแนว manual ก่อนนะคนถามเยอะ อ่ะไล่ให้ดูเลยไล่ให้ดูเลยแนว manual อ่ะเดี๋ยวมีผู้ช่วยครับ เดี๋ยวมีผู้ช่วย โอ้จำราคาได้ป่าวะ มาสักตัวนู้น 200,000 มายกไปเลย นี่ เอา 200,000 พอ quick turn 35N มาสท T32 200,000 ตัวนี้ กรรไกร 130,000 ตัวนี้ ป้าอ้วนปะ เดี๋ยวอ้วนยืนเทียบดิไปเทียบตัว แผ่นปาดดิ โฮว่าสตอง โฮว่าสตองมิว อ่ะลงมาอีก 75,000 ยังขายไม่ได้ 68,000 ตัวนี้ เพราะว่าสตองมิวคลิปวิดีโอมีนะครับเพราะว่าสตองมิว 68,000 มายกไปเลย เดี๋ยวขายไม่ได้จะเลื้อขายเส้นเหล็กแม่งเลย ขายยากขายเย็นนักตัวนี้ อ่ะ 68,000 นะครับ auto 3แกน table 300 คูณ 1,400 auto 3แกนหัว NT 50นี่ครับปาดราบหนักๆสบายเลย หัวเงียบรอบเงียบแกนเงียบครับการันตีนี่ โอเค ไอ้นนท์ให้รีวิวตัวนู้น อ่ะอ้วนไปยืนเทียบป่ะ 150,000 press ไฮดรอลิก press 100 ตันนี่ตัวใหญ่ ถังไฮดรอลิกยังไม่ขึ้นเลยแทงยังไม่ขึ้นเลยนี่ดูไอ้อ้วนเทียบตัวไอ้อ้วน ตัวนี้ 150,000 ตัวเล็ก 50,000 อ้วนยืนตัวเล็ก อ่ะให้เห็นทั้งสองเครื่องเลย นี่มีตัวเล็กอีก นู่นเห็นทั้งสองเครื่องเลยตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็ก 50,000 ตัวใหญ่ 150,000 นะครับประมาณนี้นะครับ เอาไป ตัว milling ตัวนี้ 55,000 มากิโน่ตัวนี้อ้วนยืนเทียบ ตัวนี้ 55,000 milling มากิโน่ 55,000 ตัวนี้ milling มี2ตัว ตัวนี้ 55,000 จะเล็กกว่านิดนึง อ่ะไปดูเทียบไอ้นี่เลยอีกตัวเลยอ้วน เดี๋ยวทีละตัวมางี้ ไปดู milling มากิโน่อีกตัวตัว 70,000 มันจะใหญ่กว่านู่นตัว 70,000 อ้วนไปยืนเทียบป่ะ ยืนเทียบตัว 70,000 อ่ะ 70,000 เฮ้ยตัวนี้ก็7เนาะใช่ไหม milling มากิโน่ตัว 70,000 นี่ตัว 70,000 อ่ะสว่านแขนอ้วนยืนเทียบ สว่านแขน 70,000 อ่ะจาก 99,000 ลดมา 70,000 โอ้ลดมา 20,000 กว่า อ่ะ นะครับรีบดันออก 70,000 ไปตัวต่อไป มาเลยอ้วนมา ตัวนี้ปิดไปแล้วนะชิซูโอกะกำลังมายก ปิดไปแล้วชิซูโอกะ ตัวนี้ก็จบแล้วเหลือตัวในด้วยนะยามาโมโตะ ตัวนี้เท่าไหร่วะอ้วน 85,000 นะ เดี๋ยวดูราคาให้นะครับมัน 70,000 80,000 90,000 นี่แหละตัวเนี้ยราคาลงมาอีกอ่ะไปนู่นอ้วน นี่ลงมาเยอะเลยลงมาเกือบแสน ไป เกียร์กลม โตโยด้า1 เมตรนะครับเจียร์ได้ยาว1 เมตร 19.5 ตอนแรก 270,000 เหลือแสนกว่าบาทแล้ว 19.5 เกียร์กลมโตโยด้านะครับเอางานมาลองได้เลย 19.5 หรือราคามันแรงไปมาคุยอยากขายแล้ว ไม่อยากยกไปโกดังใหม่แล้ว บอสใหญ่สั่งเลยให้ขายให้หมดเลยจะได้ไม่ต้องย้ายไปโกดังใหม่เกือบเสร็จแล้ว เจียร์กลมนะครับ diameter 300ยาวได้เมตรหนึ่งตัวนี้สเปคใหญ่นะสเปคยาวเมตรหนึ่งเอ้กล้องมันมัวๆย้อนแสงเดี๋ยวไปตรงนี้กัน ลองหลายครั้งแล้วลองให้ลูกค้าหลายครั้งแล้วโตโยด้าตัวนี้ 19.5 195,000 ราคาสนใจต่อรองได้โอ้ผิวเจียนี่ มีผิวเจีย ไอ้อ้วนเคยเจียอยู่ตัวนี้ ตัว เจียร่า400 700นิโก้ตัวนี้ 180,000 นิโก้ 180,000เจียราบ กล้องมัวๆนะเริ่มย้อนแสง
ย้อนแสง
ไป ฮะอ๋อปาดตัวเล็กมานี่ 25,000 มาสกิ ไอ้ตัวบอกว่า โอ้แป๊บเดียวร้อนเลย นี่ยามาสกิ